รัก ไปแล้วหยุดรักไม่ไหว
ออนเจ้าวี อย่าไว้ใจนายเฉินโดยเด็ดขาดเลยนะ
ไม่รู้ว่ามันจะมาไม้ไหน นี่เธอกับคุณวีเนี่ยอย่าชะล่าใจเด็ดขาดเลยนะ
เราจะดูท่าทีนายเฉินไปก่อนนะครับ ส่วนคุณออนเนี่ย คุณต้องระวังตัวให้มากนะครับ ห้ามไปไหนคนเดียวเด็ดขาด
รู้แล้วค่ะไม่ต้องย้ำขนาดนี้ก็ได้
เฮ้ย พวกแกสองคนอย่าดื่มให้มันมากนะนะเว้ยอย่าลืมว่ามีภารกิจต้องทำ
รับทราบครับนาย
รับทราบบ้านป้าเหรอ เออ เฮ้ยชนแก้ว ดื่มครับดื่มสนุกกันให้เต็มที่เลย
คุณแม่คะ เอ่อ ออนกมล พาฉันกับคุณแม่ไปเข้าห้องน้ำหน่อยสิ
เราสองคนนะกลัวผี นะจ๊ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวฉันไปเป็นเพื่อน
ไม่ต้องหรอกห้องน้ำอยู่แค่นี้เอง
เอางั้นเหรอ
ไปค่ะคุณแองจี้คุณโอบจิตเชิญ ถึงแล้วค่ะ
ขอบใจมากนะจ๊ะ เออคุณแม่เข้าไปเป็นเพื่อนแองจี้ได้ไหมคะคือว่าแองจี้กลัวความมืดนะคะ
ได้จ้ะ โอ๊ยเดี๋ยวนะคะอย่าหนีเราไปไหนนะคะยืนอยู่ตรงนี้ก่อนเราสองคนก็ยังกลัวผีอยู่
ค่ะ
ขอบใจจ้าไปลูกเร็ว
ไปตั้งนานแล้วทำไมไม่กลับมาสักที พี่พลคะเดี๋ยวแสงจะตามไปดูยายออนหน่อยนะคะ
คุณวีครับผมร่วมวงด้วยคนครับ
เชิญครับ
ดื่มครับ
นะครับดื่ม
ทำอะไรอ่ะปล่อยเพื่อนฉันเดี๋ยวนี้นะ ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วย
อุ้ย เร็วลูก เร็ว ไปดูเร็ว พวกมันจับนางพลอยแสงไปด้วยเหรอลูก
สมน้ำหน้าอยากสารแน่ดีนัก
ไอออน ไงเนี่ยลูกฮะ
เฮ้ย อะไรนี่เดินไม่รู้จักดูตามาตาเรือเลย
มาทำไมไม่รู้จักให้ซุ้มให้เสียงเล่า
แล้วมายืนทำอะไรอยู่หน้าบ้านฉันเนี่ยฮะ
ฉันมาโทรหาลูกฉัน
อืมลูกไม่ใช่เด็กสี่ห้าขวบซะหน่อย ทำเป็นห่วงไปได้
แล้วคุณนายไม่ห่วงลูกคุณนายหรือยังไง
อืมก็ห่วงสิ
ลูกชายคุณนายก็ไม่ใช่สี่ห้าขวบทำเป็นห่วงอยู่ได้
คุณนายเจ้าค่ะ ยอกย้อนเจ้าค่ะ
แล้วมายอกย้อนฉันอย่างนี้ได้ยังไง
ต่ำไม่มีมารยาทไม่มีสมบัติผู้ดีนี่คุณนายด่าแต่คำเดิมๆอ่ะไม่เบื่อบ้างหรือยังไงคนฟังยังเบื่อเลย
คุณนายเจ้าค่ะอย่าไปยอมเจ้าค่ะ อย่าไปยอมมันเถียงคำไม่ตกฟากอ่ะเอาเลยเจ้าค่ะเอาเลยเจ้าค่ะเอาเลยเอาเลยเอาเลย ดูมันสิเจ้าค่ะลอยหน้าลอยตาอีกต่างหากจัดการมันเลยเจ้าค่ะอย่าไปยอมมันเจ้าค่ะเอาเลยเอาเลยเอาเลยอย่าไปยอมมันเจ้าค่ะ
อ่ะแม่ซับ ดึกดื่นป่านนี้ทำไมยังไม่นอนอีกอะ
ฉันก็มาดูความเรียบร้อยในบ้านฉันนะสิ ถ้าไม่มีอะไรจะทำแล้วก็ไปนอนได้แล้วเปลืองไฟบ้านฉัน
อืม งก งกจริงๆเลย ออกมาโทรศัพท์เกี่ยวอะไรกับค่าไฟเนี่ย
เฮ้ยอุตสานี่ห่วงยายออนจนนอนไม่หลับใช่ไหมเนี่ย
พี่ลูกฉันทั้งคนไม่ให้ฉันห่วงได้ยังไงวันนี้โทรหาทั้งวันโทรเท่าไหร่ก็โทรไม่ติด
อืมไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอกนาเดี๋ยวพรุ่งนี้ยายออนก็กลับมาแล้วนะ
ลูกทั้งคนนะพี่ไม่ให้ฉันห่วงได้ยังไง
อืม
พี่ไม่เคยมีลูกพี่ไม่เข้าใจ
อืมพี่มันช้างเท้าหลัง นู่น
คุณวีครับ ผมไม่ไหวแล้วครับ ขอตัวกลับก่อนนะฮะ
เชิญตามสบายเลยครับ เชิญครับ
เฮ้ย กลับไว้อืมเอา
พี่พลครับ ผมว่าคุณออนกับคุณแสงเนี่ยไปห้องน้ำนานเกินไปแล้วนะครับ
นั่นสิ พี่ว่ามันชักจะยังไงยังไงแล้วนะ
ผมว่าเราตามไปดูกันดีกว่านะครับ พี่พลครับ ไม่เจอคุณออนคุณแสงเลยครับ
นี่เขาไปไหนของเขาเนี่ย
เดี๋ยวผมลองโทรหาคุณออนดูนะครับ คุณออนไม่รับสายเลยครับ
สงสัยออนคงไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปแต่พี่จะลองโทรถามแสงดูนะ
ครับ
ไม่มีสัญญาณนะ
แองจี้ครับ
แองจี้
โทรมาราตรีสวัสดิ์แองจี้เหรอคะวี
แองจี้ครับ คุณออนกับคุณแสงอยู่กับแองจี้ไหมครับ
ไม่นี่คะ เอ่อแองจี้กับคุณแม่เนี่ยแยกกับออนกมลตั้งนานแล้วนะคะ ตอนนี้ เราอยู่ที่โรงแรมแล้วอะค่ะ เออแล้วว่าแต่มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
คือว่า คุณออนกับคุณแสงหายตัวไปครับ
อุ๊ยตายแล้วเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นได้ยังไงอะคะเนี่ย วีจะต้องตามหาออนกมลให้เจอนะคะแองจี้จะคอยเอาใจช่วย
เอาเงินมาสองล้าน แลกกับตัวผู้หญิง เจอกันที่กระท่อมกลางทุ่ง ห้ามแจ้งตำรวจ ไม่งั้นจะไม่รับประกันความปลอดภัยของตัวประกัน
ไปลงมาเลยลง
ลงมาไปไหนเนี่ยโอ๊ยเจ็บนะ โอ๊ยแกเป็นใครอะจับพวกเรามาทำไมอะฮะ
บอกก็โง่สิวะเดิน
เฮ้ยนี่ไม่ไม่บอกก็โง่เหมือนกันนั่นแหละ
ปากดีนะ
นี่อย่านะ ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ
นี่มีแต่ปาก
ช่วยด้วย
แกร้อยคอแตกไม่มีใครมาช่วยแกหรอกเว้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เดิน
บอกแล้วไงว่าอย่าตะโกนแหกปากเข้าไปเดินเร็วๆเข้าไป
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ
ดีมาก เออนายครับพวกมันบอกว่ากำลังจะพานางฟ้าของนายไปที่กระท่อมกลางป่าแล้วครับ
ดี ทีนี้ฉันจะได้ขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ดสักที
ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับคุณเฉินด้วยนะคะ ว่าแต่อย่าลืมถ่ายคลิปมาให้ฉันด้วยนะคะฉันเนี่ยจะได้มีหลักฐานเอาไปยืนยันกับคุณป้าพรศัพท์ว่านางออนกมลเนี่ยมันแอบมีชู้
โดนไม้นี้เข้าไปนะคุณนายพรทรัพย์ต้องให้ตาดลวีนะเลิกกับนางออนแน่นอน
ไม่ต้องห่วง คนอย่างฉันน่ะทำอะไรรอบคอบอยู่แล้ว
แม่ดีใจด้วยนะจ๊ะที่ลูกอะหมดเสี้ยนหนามสักที บ้า
พวกมันจะจับเรามาข่มขืนหรือเปล่าอะ
รอน
คุณเว
เธอรักก็บอกรักก็บอก